สวัสดีจ้าสุขุสุคน แม่หน่อยพามาส้มต้นบักขามแม่หน่อยพี่น้องต้นบักขามอยู่ในเฮียนนั่นนี่ค่ะพี่น้อง เป็นแต่อ่อนซ้อนไหมพี่น้องมึงเนี่ยใบมันแหม่มึงเนี่ยมันอ่อนเป็นแต่ต้มใส่บักขามมันโอ้ต้มใส่บักขามมัน <laughs> ต้มใส่ไก่พี่น้องต้มใส่ไก่ต้มใส่ปลาเนาะจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยพี่น้องต้นบักขามแม่หน่อยได้3 ปี4 ปีแล้วจ้ะพี่น้องแม่หน่อยเฮ็ดอันงานเวลาแม่หน่อยมาเขาหรือว่าหนึ่งเขาเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำเศร้าเขาหดมันพี่น้องมึงเนี่ย แม่น้อยอ่อนซ้อนหลายมึงเนี่ย มึงต้นมะขามแม่น้อยพี่น้อง ต้นมะขามของแท้ได้อจ้ะพี่น้องปลูกไว้ออสเตรียได้ค่ะเด้อ ต้นปลูกต้นมะขามอยู่ประเทศออสเตรียก็เป็นต้นใหญ่ได้นะคะพี่น้องค่ะ ดูค่ะพี่น้องดู สิว่าแม่น้อยเบาเอาได้อจ้ะเด้อ มึง ผลงานแม่น้อยพี่น้อง ผลงาน ยายน้อยปลูกต้นมะขามอยู่ประเทศออสเตรียพี่น้องจ้า เป็นตาอ่อนซ้อนน้ำบ่พี่น้องต้นสูงคักพี่น้องพุ่นนะ สูงท่วมหัวสิเขาสิขึ้นเทิงเพดานนะพี่น้อง จุเพดานแล้วพี่น้องจุเพดานไม่น้อยแล้ว ต้นมะขามต้นผักเกษตรเนาะค่ะเนาะ มึง อันนี้ก็สิเป็นต้นผักเกษตรสองต้นเนาะค่ะเนาะต้นกระถินนะคะต้นกระถินแล้วก็ต้นมะขามนะคะพี่น้องจ๋า แม่น้อยก็เก็บกินตลอดนะจ๊ะมึงยอดมันกำลังสิปงพี่น้อง ต้นผักเกษตรอยู่ในบ้านนะคะพี่น้องเด้อต้นผักเกษตรต้นมะขามอยู่ในบ้านแม่น้อยอ่อนซ้อนแม่น้อยก็เลยเอามาถ่าย พามาถ่ายมึงพี่น้องมึงดูพี่น้อง มึง แม่น้อยตัดตลอดนะคะได้ห้อยตัดต้มป่นปลาแม่น้อยก็ใส่ ต้มอันไก่แม่น้อยก็ตัดไปใส่พี่น้อง มึงดูผลงานพี่น้อง ผู้ใดแม่น้อยบ่เคยปลูกต้นมะขามเป็นต้นใหญ่คักปานนี้พี่น้อง มาเข่า หรือว่า หนึ่ง เข่าอันเข่าน้ำเศร้าเข่าเจ้านะพี่น้องแม่น้อยก็มาเทลงนี่เนาะเทลงใส่ถัง มันได้กิน วิตามินบ่พี่น้องวิตามินเขาเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนต้นมะขามเนาะแม่น้อยสิพาไปเมืองอีกต้นปักพริกจินดาแม่น้อยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นพริกจินดาเนาะค่ะพี่น้องแม่น้อยอันนี้น้ำมักแม่น้อยก็เฮ็ดน้ำมักเองเนาะค่ะเนาะน้ำมักก็สิมี ข้าวมา ผงชูรสไข่ นมเนาะพี่น้องแม่น้อยเฮ็ดปลูกเองพี่น้องเฮ็ดปลูกเองมัน เฮ็ดแล้วเอามา อันหดพี่น้องมึงเนี่ยมึงล่ำต้นมันดูพี่น้องมึงล่ำต้นบักพริกจินดาแม่น้อย สิได้กินหน่วยบ่ผู้เจ้าว่าพี่น้องพามาส้มผัก หลังบ้านมึงนี่ก็สิต้นบักเขือเป็นเครือก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง มึงดูพี่น้องอ่อนซ้อนน้ำแม่น้อยบ่จ้ะมึงเนี่ยอ่อนซ้อนบ่จ้ะเนี่ย ต้นบักพริกจินดาได้พี่น้องเด้อสิได้กินหน่วยบ่ผู้เจ้าว่า ย่ำขึ้นมามันหนาวแหละจ้ะพี่น้องย่ำเบ็ดมันร้อน สิได้กินหมากให้แม่น้อยบ่สิได้กินหน่วยบ่พี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้กินยามเวลามันหนาวแมวก็สิยกเขาในบ้าน คันมันเป็นหน่วยเด้นี่คันเป็นหน่วยก็สิยกเขาบ้านค่ะบ่เป็นหน่วยแม่น้อยก็ปล่อยมันถิ่มไปตากฝนนี่ตาก อันความหนาวนี่ล่ะเนาะ แม่น้อยอ่อนซ่อนผักพี่น้องจ๋า ให้เมืองเนาะผลงานแม่น้อยเนาะพี่น้องจ๋า แต่มาอยู่ประเทศออสเตรีย12 13 ปีแม่น้อยบ่เคยปลูกบักพริกต้นใหญ่คักปานนี้งามคักปานนี้พี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าให้เมืองผลงานเนาะจ้ะเนาะ ผลงานการแสดงแม่ใหญ่น้อย ไปแล้วนะจ้าพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ